สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเอารังมิ้มเนาะครับมาเบิ่งวิธีการเอารังมิ้มของผมเนาะครับว่าสิเป็นแนวใด ครับผม รังมิ้มผมเพาะไว้ครับผม ว่าพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการเอารังมิ้มเนาะครับ นั่นเนาะครับพี่น้องกับรังมิ้มหวานเฮาก็จุดคบใส่กันเลยเนาะ นี่ครับคบเฮายึดมาไว้ เสร็จละ จุดคบใส่หญ้าแห้งเนาะครับ ครับผม ถ้ามันเกิดควันเฮาก็เป่าควันใส่เนาะครับผมวิธีการเอารังมิ้มนะครับรังมิ้ม เสร็จแล้วนั่นพี่น้อง เฮาอย่าให้ไฟถือตัวมิ้มเด้อครับผมให้แต่ควันมันถือ ครับพี่น้องเฮาก็เป่าควันใส่เนาะครับผม เฮาอย่าให้ไฟมันถือตัวมิ้มเนาะครับผม ให้แต่ควันถือเนาะครับเห็นบ่ครับ มิ้มก็จะเมาควันเนาะครับผมถ้าเมาควันมันจะหดอยู่จังซั่นเนาะครับผม ครับผมคือ อาการของมิ้มเมาควันเนาะครับผม มันจะมาหดอยู่ใต้ก้อนน้ำแบบนี้เฮาก็ตัดเอาเลยเนาะครับ พี่น้อง ได้แล้วพี่น้องรังมิ้ม ครับผมนี่คือเมาควันอยู่เนาะครับ มันเขาก็สีเขียวออกเขาก็ต้อง เอาควันใส่อีกเทื่อ เนาะครับผม เอาควันเขาก็มันหมควันก่อน เห็นเมาควันอีกเนาะครับผม ครับผมนี่คือวิธีการเอามิ้มเนาะครับบ่ควรลอกเลียนแบบเนาะครับถ้าเป็นเด็กน้อย ถ้ามีผู้ใหญ่ควบคุมอยู่ก็บ่ควรลอกเลียนแบบเนาะ ครับ อาจจะบ่เห็น ครับผมก็กวนใส่มันเมาแล้วนะครับเขาก็ เอามือลูบออกเอาเลยนะครับผม เขาก็เอามือลูบออกเลย บ่ควรลอกเลียนแบบเนาะครับผมถ้าเป็นเด็กน้อยบ่ควรลอกเลียนแบบ ต้องอยู่ในความควบคุมของผู้ใหญ่เนาะครับผม จึงสิเอามือลูบออกได้ หรือบ่ต้องเอามือลูบเอาไม้เคี่ยวเนาะครับนี่คือเป็นแนวทางเนาะครับผม ถ้ามันเมาควันแล้วเขาก็เอามือลูบออกได้ครับ ครับ แม่นออกให้เบิดนี่ แม่มิมเนี่ยเอาแม่มิมออกให้เบิดนี่พี่น้อง ยังหั่งเหลืองอุ้ยหุ้ยโรดบานนี่ นี่พี่น้อง ผึ่งแท้ มิมแท้ไหมล่ะ พี่น้อง เห็นบ่บ่มีตัวมิมแล้วนี่ ถือว่าปลอดภัยเลยนะครับนี่ ครับผม ครับผมเขาก็ได้มาแล้วเนาะครับผมหั่งมิม ครับผม วิธีบอกว่าหั่งมิมมันก็เป็นเพียงวิธีเอาคร่าวๆเนาะครับผมก็บ่ละเอียดปานใด ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะพลาดคลิปต่างๆด้วยครับเด้อขอบคุณครับ